โอ้ห้าหมื่นมันน้อยเพราะเอกมวยมันรองหลายถึงน่าจะได้
อ่า สวัสดีครับน้องชาย เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ผ่านครับวันนี้
มียุบไหมวันนี้มียุบไหมถามจริง
ก็มีแผ่วๆนิดหน่อยครับ
ช่วงยกไหน
เพราะไฟต์ที่แล้วไม่ได้เต็มยกครับ
อ๋อ ไม่ได้เต็มยกแผ่วยกไหนตรงวันนี้
ก็ตอนเขาเดินมาเราตั้งไม่ทันครับ
คิดว่าเราเราเราได้โอกาสได้ชิงจังหวะได้โอกาสจากเขาในช่วงยกไหนเนาะ
ก็ยกสองครับได้เตะขา
ยกสองได้เตะขาเขามีอาการเจ็บแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็เขาออกแข้งไม่ค่อยได้นะ
ใช่ครับ
เรารู้ไหมเขาเจ็บขาเราเราก็ไปเราย้ำเขาใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็บังยกบังอยู่
แล้วหลังจากนั้นเราก็ตกเป็นรองอีกครั้งอะนะ
แต่ว่าเขาเดิน ใช่ครับเขาเดินครับ
เขาเดินเราก็ไม่มันเรื่องออกทั้งคู่ใช่ไหมมันเรื่องออกจมูกใช่ไหม
จังหวะชนกันครับ
ไง
มันสำลักไอ้ตัวนั้นมันคือหายใจคล่องไหม
แล้วก็เตอร์ครับ
โดนโดนศอกไง
กัดฟันเขาก็เดินสุดเราก็เดินสุดเหมือนกัน
ครับ
จนกลับมาพลิกอีกรอบเหลือเชื่อตรงกลางยกเอาแล้ววันนี้ก็ชัยชนะกี่รอบแล้วนี่
ก็ไฟต์สี่ครับ
สี่
ไฟต์ที่สี่เก็บใจไฟต์ที่สี่
ปีนี้เออ
ฟอร์มตกเหลือเกินนะ
มี มีอาชีพไหมวันวันนี้
ครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นอ๋อห้าหมื่นนะจากใครบ้างอะน้อง
ก็
ก็ได้เป็นแสน
<laughs> โอเคไม่เป็นไรถือว่าได้ห้าหมื่นนะ
เออเอาอาจารย์คุยหน่อยวันนี้เด็กคนนี้เป็นไงบ้าง
แล้วก็ต่อยตามตามแผนเด็กคนนี้มีอนาคตแน่นอนครับ แล้วก็เป็นเด็กที่ขยันอ่าไปอ่ะไปซ้อมกับใครทุกคนก็ชมหมดนะเขามีอนาคตแน่นอน ผมบอก ผมขออีกไฟต์หนึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ทางทางซอเอหรือทางพิจิตรนะเสนอไป ONE Championship ทีนะ
โอ้
นะคือคือเป้าหมายที่เราอยากไปจริง ๆ นะ อยากไปโชว์ฝีมือบ้างว่าค่ายเล็ก ๆ บ้านนอกอย่างเราก็ ก็ได้มีโอกาสกับเขาบ้างนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับอ่านี่อ่ะขอบคุณใครก่อนขอบคุณใครก่อน
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เชียร์คะนองศึกครับ วันนี้ก็ทำได้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ครับ
โอเคครับนี่ขนมตึกนะครับก็กลับมาทีมงานนะทีมงาน
ครับก็ ขอแสดงความยินดีกับคะนองศึกนะครับโอ้โหชนะเขี้ยวพยัคฆ์นี่
ทีมงานก็ถือว่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะทุกคน
ถือว่าน้องก็ถือว่าเก่งแล้วล่ะฮะ
โอเค
ชั่วโมงนี้ถือว่าคะนองศึกนี่คือเก่งแล้วล่ะฮะ
ครับ